ร้านค้าตั้งราคาสินค้าไว้สูงกว่าทุน 40% ถ้าซื้อด้วยเงินสดจะลดให้ 20% ถ้าต้นทุนสินค้าเป็น 120,000 บาท ราคาขายด้วยเงินสดได้กำไรกี่บาท โอเค ต้นทุน 120,000 ต้นทุน 120,000 ครับ ตั้งราคาสินค้าไว้สูงกว่าทุน 40% คูณ 140 ส่วน 100 ตัดก่อนก็ได้ 14 คูณ 12 2 4 8 2 1 เป็น 2 4 เป็น 1 8 1 1 6 8 0 3 ตัว โอเค 168,000 คือราคาที่ตั้งสูงกว่าทุน 40% ต่อมาถ้าซื้อด้วยเงินสดจะลดให้ 20% ถ้าลด 20% เราก็เอา 168,000 เนี่ย ลด 20% นะ คูณ 80 ส่วน 100 ได้เลย ตัด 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 168 คูณ 8 8 8 64 8 6 48 48 บวก 6 เป็น 54 8 1 เป็น 8 ได้ 1 3 4 0 แล้วก็ 0 2 ตัว 134,400 คือราคาที่ซื้อด้วยเงินสดลดให้อีก 20% สุดท้ายโจทย์ถามว่าราคาขายด้วยเงินสดได้กำไรกี่บาท กำไรจะมีค่าเท่ากับ 134,400 อันนี้คือลดแล้ว 20% ลบด้วย ถ้าเทียบว่าจะได้กำไรเท่าไหร่ต้องเทียบจากราคาทุน ราคาทุนก็คือ 120,000 นะครับ ปั๊บ พอลบแล้วก็เลยเหลือ 0 0 4 2 ออก 4 เหลือ 2 3 ออก 1 1 1 3 4 4 0 0 ออก 120,000 134 400 ลบด้วย 120,000 14,400 เท่ากับ 14,400 ตอบครับ ตรงกับข้อขอไข่พอดี